เพราะบาเรมยูโปรเจกต์เยอะมากๆมากๆมากๆช่วงนั้น
เรื่อง ปีละสิบเรื่องบ้าไปแล้วอะทำหนังปีละสิบเรื่อง
คือเหมือนห้องต้องต่อแถวกันจำได้เพราะว่าวิดีโอคลิปก็กว่าพวกผมจะได้ห้องอยู่อะนานมากต้องรออีกเรื่องหนึ่งออกก่อน
ใช่ โอ้โหเมื่อก่อนบ้าบ้าคลั่งมาก
เออ
แค่บอลยูปีละสิบเรื่อง
อืม
สามวงฟิล์มปีละสิบแปดเรื่องหนังไทยปีละสิบแปดเรื่องฉายกันยังไงก่อน
โอ้โห อืม
น่าเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้จริงๆฮะ
มันเฟื่องฟูนะช่วงนั้นนะเฟื่องฟู
เรื่องฟูมากก็คือก็ถือว่าเขาสร้างสร้างผู้กำกับสร้างคนในวงการเยอะมากนะวันเมื่อสองสามปีก่อนมีเขาเรียกว่า
อ่า
reunion ของอ่าของบารัมยูกันอะแต่เขาเป็นเล็กๆเนาะมากินมากินข้าวกันกินลาบร้านลาบเนี่ยโอ้โหยี่สิบกว่าคนเหมือนกันแล้วก็
อ่า เออ เพราะผมอะเข้ามา บาแรมยูจากเด็กฝึกงานเหมือนกัน แล้วก็
ทุกวันนี้ก็เป็นผู้กำกับนะมีเครดิตมากมายเห็นไหม
<chuckles> แล้วก็ ตำแหน่งแรกคือพอฝึกงานจบตีเสลด
อ่า
อ่าไต่เต้าครับพี่
ถือถือว่าเป็นแบบพื้นฐานแน่นพื้นฐาน
เออ <chuckles> ตีเสลดมาพอใครในห้องมาเป็นผู้ช่วยสองอ่าใช่แล้วก็บาแรมยูเริ่มมีโปรเจกต์น้อยลงก็ออกกันมากระจัดกระจาย
<laughs> อ่า น่าจะเป็นช่วงท้ายๆแล้วฮะท้ายๆตั้งแต่ปีห้าสี่เก้าห้าศูนย์ก็เริ่มเริ่มเริ่มซาละ
ใช่ใช่ใช่พี่ ผมมาอยู่ช่วงที่จัดปีใหม่ครั้งสุดท้าย
โอ้ที่ในสตูดิโอใช่ไหม
อ่า ใช่ในสตูดิโอท
โอ้ปีนั้นบ้าคีลั่ง
่ ที่มีข่าวหน้าหนึ่งต่อกัน
สมชายเปล่า
<chuckles> ใช่ใช่
<laughs> สมชายอีกแล้ว
ใช่
เขาว่าสมชาย
ปาร์ตี้โฟมจำได้วันนั้นอ่ะอ่าปาร์ตี้โฟมโหเคยรุ่งเรืองขนาดนั้นนะคือแบบจัดปีใหม่
จดไปเท้าจริงฮะ
มีแบบทุกบริษัทเอาของขวัญมาให้เพื่อแจกพนักงานอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่มารวมกันจะเอารวมกันเพื่อจะเป็นรางวัลพนักงานปีใหม่
อืม ใช่ทุกคนก็หวังว่าจะได้ทองกลับบ้านอืมเออเคยรุ่ง
ทองสัก <laughs> หรือว่าทองเสียเจียงสี่บาทจำได้เลยทองเสียเจียงสี่บาท
ใช่ ใครแบบได้แม่งโอ้โห
ปีนี้ก็สองแสนแล้วนะยุคนี้สองแสน
ใช่ พี่ยุคนั้นมันเหมือนน้อยนะยุคนี้เยอะ
เออ